สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผมวันแห่งความหวังของชาติไทยนะครับวันนี้เรามีหวังว่าจะถูกรางวัลที่ 1 ซื้อลอตเตอรี่ยังหรอก <laughs> แอดแทนไม่ได้ซื้อสักใบเลยนะครับผม ก็ลุ้นให้กับทุกคนนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะขอให้โชคดีนะครับผมมาแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับเด่นไปที่68ครับ มากับ7 9 3 0 6มา68ครับ67 69 63 60 8มาครับ87 89 83 80หลักร้อยใส่7ครับ107จริงมัน7เลยนะคือเด่นนะ7เนาะแต่ว่ามันไปชนกันที่100นะครับไอ้ก็เลยต้องจับ7 7มา768ครับ767 769 763 760นะครับ ก็787ครับ789 783 780วันนี้วันพระเนาะเลขน่าจะสูงๆนะครับ ก็เน้นไปที่เนาะหามเบิ้ลไปเลยไหมอ่ะ68ครับ67แล้วก็87นะครับ768เรียงมา767หาม787หามนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมก็ขอให้โชคดีต้นเดือนนะครับเมื่อวานรับเงินเดือนกันไปแล้วก็วันนี้รับเงินกับหวยนะไม่ว่าจะหวยไหนก็แล้วแต่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีเนาะสักหวยหนึ่งเอาแบบเต็มเบี่ยงกันไปเลยโชคดีครับสำหรับวันนี้ครับวันที่1พฤศจิกายนครับ